พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับ คุณฐัช หัชลีฬหาค่ะ ผู้อำนวยการ
สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มีโอกาสมาพบปะกับแฟรนไชส์หลายท่านเลยนะครับ ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะฮะบางทีเนี่ยจริงๆแล้วบอกว่าถึงแม้จะไม่ได้พบหน้ากันแต่ผมก็ติดตามท่านอยู่ เกือบทุกวันเลยตื่นนอนมาก็ดูแล้วว่าไปไหนกันบ้างทำอะไรกันบ้างปัญหาคืออะไรนะฮะหลายท่านก็มีโอกาสก็จะโทรมาหาผมโดยตรงหรือหลายท่านก็จะส่งไลน์มาส่วนตัวนะครับ ก็ยินดีที่จะรับฟังนะครับ ทุกการพัฒนานะครับของ JNC เนี่ยนี่ก็คือหน้าที่ความรับผิดชอบหลักที่ผมดูแลอยู่นะครับ หลายท่านในที่นี้ก็อาจจะเป็นสมาชิกใหม่เลย แนะนำตัวเองกันนิดนึงนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมชื่อฐัช หัสศิรหานะครับ เป็นผู้ช่วยประธานกรรมการ JNC นะครับ แล้วก็อย่างที่ทราบกันก็เป็นลูกชายคนที่2นะครับ ไม่ใช่น้องชายไม่ใช่น้องชายนะฮะ แล้วหลายท่านชอบถามกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ 11 Digital Course นะครับ เราจัดมา 11 ครั้ง ครั้งละ 1 เดือน ต่อไปเนี่ยเราจะมีคอร์สที่ เข้มข้นขึ้น เรียกว่า Advanced Digital Course เป็นคอร์สที่สำหรับผู้ที่เคยผ่าน Digital Course มาแล้วถึงจะสามารถเข้าเรียนได้ และในการเข้าเรียนจะมีค่าใช้จ่ายในการเข้าเรียนด้วยนะครับ ก็จะมีค่าอาหารแล้วก็ Handout อยู่ในคอร์สเลยทีเดียว แล้วก็สิ่งที่มันแตกต่างเนี่ยก็คือจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับความเข้าใจในการใช้เครื่องมือนะ ว่าเครื่องมือของเราเนี่ยถ้าเทียบกับของที่อื่นแล้วหรือว่าตลาดอื่นๆแล้วเนี่ยมันต่างกันยังไงในเรื่องของการเปรียบเทียบไม่ว่าจะเป็นการทำออนไลน์ก็ดีนะครับ หรือว่าเรื่องของแฟรนไชส์ของเราที่มันแตกต่างที่อื่นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างก็จะอยู่ในของ Advanced Digital Course ทั้งหมด ซึ่งคอร์ส Advanced Digital Course เนี่ยจะเริ่มครั้งหน้า ก็คือวัน ที่ 24 ของเดือนหน้าก็คือวันเสาร์นะครับ อันนี้แจ้งให้ทราบโดยที่ท่านเนี่ยสามารถลงทะเบียนได้วันนี้เลย เพราะว่าเรารับจำนวนค่อนข้างจำกัด ก็ประมาณไซส์แบบนี้นะครับ ประมาณ100กว่าท่านนะครับ แต่ว่าของ Digital Course ธรรมดาเนี่ยก็จะประมาณ 200 กว่าท่านแล้วนะครับ โอเค ส่วนเนื้อหาในวันนี้นะฮะก็จะแจ้งในเรื่องของ vision ของ J&C ว่า เราได้พัฒนาอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็ได้รับฟังสิ่งที่หลายท่านต้องการนะครับ มานะฮะ ก่อนอื่นเลยเราทราบกันดีว่าวันนี้เรื่องของ IT เนี่ยเข้ามามีบทบาทของเราและเราตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยเราจับ IT เป็นสิ่งแรกเหมือนเป็นปัจจัย 5 เลย อาชีพหลายอาชีพเนี่ยกำลังหายไป เพราะว่า IT เนี่ยเข้ามาแทนที่แรงงานคน อย่างล่าสุดเนี่ยเชื่อเหลือเกินหลายท่านอาจจะเคยทำงานที่นิคมอุตสาหกรรมนะครับ อย่างเมื่อวานเนี่ยผมไป เยี่ยมชมที่ CP RAM มาใครทานซาลาเปาบ้างครับ วันนี้หรือว่า วันก่อน เราเข้า 7-Eleven เนี่ยเขาจะถามเราว่ารับขนมจีบซาลาเปาด้วยไหมคะถูกไหมฮะแล้วหลายท่านก็จะบอกว่ารับค่ะ ท่านเชื่อไหมฮะว่าวันนี้ในทุกวันประเทศไทยของเราเนี่ยคนไทยเนี่ยบริโภคซาลาเปาจำนวนกี่ลูกต่อวันคำตอบคือ 600,000 ลูกต่อวัน เยอะไหมฮะ เยอะมาก อันนี้แค่ในประเทศไทยเท่านั้นยังไม่รวมไส้กรอกยังไม่รวมอย่างอื่น แต่ความหมายที่ผมต้องการที่จะสื่อสารให้ทุกท่านทราบเนี่ยก็คือว่า 600,000 ลูกนี้ส่วนใหญ่ทำมาจากหุ่นยนต์ทั้งหมด ผ่านแรงงานคนแค่ประมาณ 7% แสดงว่าต่อไปเนี่ยนโยบายของบริษัทยักษ์ใหญ่ในประเทศไทย หรือว่าแม้กระทั่ง AEC เองก็แล้วแต่ ก็จะมีเรื่องของ automatic หรือว่า เรื่องของการใช้เทคโนโลยีออนไลน์เข้ามาแทนที่แรงงานคนทั้งหมด เพราะฉะนั้นอาชีพหลายอาชีพกำลังหายไป อันนี้ยังไม่รวมอาชีพที่เราคุ้นเคยกันดี ไม่ว่าจะเป็นการที่เรา ตื่นนอนมาปกติเนี่ยเราต้องเปิดทีวีนะฮะตอนสมัยผมเด็กๆเนี่ยผมก็จะแย่งรีโมทกับพี่ชายผมอยู่เสมอว่าใครได้รีโมทก็คือผู้ชนะในการเลือกจะดูการ์ตูนช่องอะไรนะครับ แต่วันนี้เราไม่ต้องเลือกรีโมทอีกต่อไป เพราะว่าเราสามารถเข้า YouTube ในการดู รายการย้อนหลังได้ หลายท่านบอกว่าอยากทำงานเลิกเร็วๆกลับบ้านเร็วเพราะอยากไปดูละครดราม่าของช่อง 3 ช่อง 7 แต่วันนี้ไม่ต้องแล้วเราจะดูตอนไหนก็ได้ หรือว่าเราอยากฟังเพลง เราไม่จำเป็นต้องซื้อซีดีอีกต่อไป แต่เราสามารถฟังเพลงฟรี ผ่าน YouTube Channel นะครับ และหลากหลายอาชีพเลยไม่ว่าจะเป็น คนทำสื่อก็ดีปกติบริษัทเนี่ยต้องจ้างเอเจนซี่ในการทำแต่ตอนนี้บริษัทหลายบริษัทก็เลือกที่จะทำเองโดยใช้ ซอฟต์แวร์ออนไลน์ในการทำสื่อต่างๆ ด้วยงบลงทุนที่น้อยกว่านะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นเทรนด์ที่ตอนนี้เข้ามามีบทบาทในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยก็ทำให้คนตัดสินใจที่จะทำธุรกิจของตัวเองด้วย เรียกว่าเป็น entrepreneur ยุค 0 วันนี้ผมมีสถิติมาให้ดูว่าส่วนใหญ่คนที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเปอร์เซ็นต์สำเร็จเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันที่ตัวแรกฮะตัวแรกการเริ่มต้นธุรกิจโอกาสล้มเหลวเนี่ยมากถึง 80% เลย ล้มเหลวเพราะอะไรครับ 1 ก็คือเงินทุนไม่ถึง 2 ประสบการณ์มีไหมไม่มี 3 ประเทศไทยอย่างที่เราทราบกันว่า นอกจากที่เราจะมีเงินทุนมีประสบการณ์แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรารู้จักใคร มันคือการใช้ connection ส่วนตัว นั่นคือการสร้างเครือข่าย วันนี้ถ้าท่านรู้จักคนน้อยเครือข่ายน้อย ท่านก็จะมีโอกาสในการทำธุรกิจเนี่ยน้อยลง เพราะว่าต้นทุนสินค้าก็จะสูง เพราะว่าท่านไม่มีพลังในการที่จะไปเจรจาเรื่องธุรกิจได้นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสเนี่ยเหลือแค่ 20% ที่จะสำเร็จ แล้ว 20% นี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านอะไรบ้าง 1 คนไทยส่วนใหญ่ชอบเปิดร้านนะครับ ร้านขายกาแฟเราจะเห็นทุกที่เลย ร้านโชห่วยและร้านเสริมสวย ร้านนวด ร้านอาหาร ก็จะวนกันไปอยู่อย่างนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นธุรกิจที่ท่านคิดว่าท่านจะทำแล้วมันสำเร็จ ผมบอกได้เลยว่าส่วนใหญ่แล้วร้อยทั้งร้อยเขาทำแล้วเขาเปิดไปแล้ว แล้วเขาก็เจ๊งไปแล้วครับนะฮะ มาดูกันตัวที่2 ถ้าไม่เปิดเองนะฮะ หลายท่านรู้จักเพื่อน รู้จักคนที่เคยทำธุรกิจมาแล้ว แล้วเขากำลังจะขายธุรกิจเราถึงไปเซ้งเขามา โอกาสในการที่เฟลเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ ทำไมถึงเฟลอยู่ เพราะว่าอย่างนี้ฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ทำธุรกิจเนี่ย แล้วก็ยกธุรกิจเดิมให้อีกคนนึง ถามว่าลูกค้าเนี่ยเขาคุ้นเคยกับคนเก่ามากกว่าถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นฐานลูกค้าเนี่ยคนใหม่อาจจะรักษาไม่ได้ เพราะว่าสไตล์การบริหารหรือว่าคู่ค้าเนี่ยก็ไม่คุ้นเคยกับคนใหม่ ทำให้ฐานลูกค้าที่มีอยู่ก็ไปหาคู่แข่งแทนนะครับ อันต่อมาฮะ อันที่3นะครับ อันนี้เป็นโมเดลอันใหม่ ซึ่งจริงๆโมเดลเนี้ยมาจากอเมริกา วันนี้เราเข้าห้างเนี่ยเราจะเห็นโมเดลแฟรนไชส์เนี่ยเยอะมากเลย แล้วเราก็คุ้นเคยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้าง 1 KFC 2 McDonald's 3 Starbucks ดื่มกาแฟเราจ่าย 120 บาท แต่เชื่อไหมว่าค่าแฟรนไชส์ที่เราจ่ายเขา 120 บาทเนี่ย 80 หรือ 90 บาทส่งกลับไปที่อเมริกา หรือว่าแม้แต่ McDonald's ที่เรากินกันเนี่ยเกือบประมาณ 60% เนี่ยก็ส่งไปให้แฟรนไชส์ซีทั้งหมด เรียกได้ว่าฝรั่งเนี่ยเก่งในการคิดระบบแล้วก็ขายเรื่องกระบวนการ แล้วเอากระบวนการนี้มาให้คนเอเชียซื้อสินค้า แต่ต้องจ่ายเงินค่าระบบค่าแฟรนไชส์ให้เขานะครับ หรือว่าแม้แต่ 7-Eleven เองก็ดีเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ของคนไทยนะฮะ แต่จริงๆแล้วมาจากอเมริกานะครับ แล้วก็ที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับ ก็มีการซื้อขายเรื่องระบบกัน แต่ที่ประเทศไทยเนี่ยเอาเข้ามานะครับ ก็เป็นของคุณธนินนะครับ ก็การซื้อแฟรนไชส์โอกาสล้มเหลว ตอนแรกถ้าทำเอง 80% ถ้าไปเซ้งมาเหลือ 50% ถ้าซื้อแฟรนไชส์เหลือ 20% เหตุผลคืออะไรฮะ เพราะว่าวันนี้เองเนี่ยข้อดีของระบบแฟรนไชส์เนี่ยหนึ่งก็คือว่าลดความเสี่ยงในการลองผิดลองถูก เพราะว่ามีคนที่ทำระบบมาแล้ว แล้วเขาก็รู้แล้วว่าจะคุยกับลูกค้ายังไงให้ลูกค้าซื้อของ ข้อ 2 คือได้ประโยชน์จากการใช้เครื่องหมายการค้า วันนี้ทำไมคนถึงเลือกที่จะไปเปิด 7-Eleven เพราะว่าคนรู้จัก 7-Eleven แต่วันนี้ทำไมคนถึงอยากซื้อ ระบบ Starbucks ไปเปิด เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่า Starbucks มีฐานลูกค้า ถูกไหมฮะ หรือว่าวันนี้ถ้าท่านสามารถเป็นเจ้าของ MK ได้ท่านอยากเป็นไหมครับ อยากเป็นเพราะลูกค้าเดินเข้าตลอดเวลาเลย แล้วเราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาในการพัฒนาลองผิดระบบ ลองผิดลองถูกเรื่องของรสชาติต่างๆ เพราะว่าเขามีสูตรสำเร็จอยู่แล้วนะ อันนี้ก็ทำให้ ท่านเนี่ยเป็นนักธุรกิจ ลดความเสี่ยงได้ ก็คือการสร้างแบรนด์นะครับ แล้วก็ลดในเรื่องของ PR ด้วย เพราะว่าคนรู้จักแบรนด์อยู่แล้ว เราแค่ไปเอาแบรนด์ของแฟรนไชส์ซีมานะครับ อันที่ 4 คือมีสูตรสำเร็จที่ได้รับการพิสูจน์แล้วนะฮะ จากแฟรนไชส์เนี่ยปกติเนี่ยก็ 10 ปีขึ้นไปคนถึงจะเริ่มที่จะสนใจแฟรนไชส์ อย่างแฟรนไชส์อันใหม่เนี่ยอย่างบางคนบอกว่าฉันมีสูตรที่คิดว่าฉันทำอาหารอันนี้แล้วอร่อยมาก อยากเอาอาหารเนี้ย ไปทำเหมือนชายสีหมี่เกี๊ยวให้คนซื้อ แต่ถามว่าถ้าเราทำมาปีหนึ่งท่านว่าคนจะซื้อเราไหม ไม่ซื้อแน่นอน ถูกไหมครับ เพราะว่ามันต้องใช้เรื่องของระยะเวลาในการสร้างแบรนด์ด้วย กว่าจะให้คนรู้จักเนี่ยมันยาวนานมากเลย วันนี้เอง JoinAndCoin เนี่ยเราพัฒนาแฟรนไชส์จนกระทั่งได้รับมาตรฐาน แล้วก็ได้รับการยอมรับไม่ว่าจะเป็นทางภาคเอกชน แล้วก็ทางภาครัฐบาลนะครับ อย่างล่าสุดเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะครับ เราได้ไป จับมือนะครับกับ กรมอาชีวะนะครับ โดยการที่กรมอาชีวะเนี่ย ให้เราจัดตั้งศูนย์บ่มเพาะแฟรนไชส์ ในสถานที่อาชีวะเลย โดยที่ที่แรกเนี่ยเราจะเริ่มต้นที่ราชบุรีเป็นที่แรก โดยที่ศูนย์บ่มเพาะครั้งนี้เนี่ยนะฮะ มันก็จะเป็นศูนย์ที่เปิดโอกาสให้คนที่ เป็นนักศึกษาอาชีวะเนี่ย ที่อยากเรียนรู้เรื่องของการเป็นผู้ประกอบการเนี่ยสามารถมาฝึกงานได้จริงที่ศูนย์บ่มเพาะแห่งนี้ เราได้หน่วยกิตกลับไปด้วย เห็นไหมฮะว่าวันนี้เอง JNC นอกจากที่เราจะมีเรื่องของการพัฒนาสินค้าและกระบวนการ เรายังมีการจับมือกับหน่วยภาครัฐด้วย แล้วก็เป็นที่ยอมรับในเรื่องของกระบวนการต่างๆ อันนี้ก็ถือเป็นนวัตกรรมที่เราทำอยู่นะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของค้าปลีก ค้าส่งขายตรง แล้วก็แฟรนไชส์เข้าไว้ที่เดียวกันนะครับ นอกจากที่เป็นศูนย์บ่มเพาะแห่งนี้นะฮะ ที่แรกที่ราชบุรีแล้วเนี่ย ต่อไปแล้วก็จะไปขยายตลาดนะครับ เปิดตามเทคโนหรือว่าอาชีวะต่างๆทั่วประเทศเลย เพราะว่าจริงๆแล้ว นักศึกษาที่ศึกษาที่อาชีวะเนี่ยท่านทราบไหมว่ามีเกินแสนกว่าคน ซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ทางอาชีวะเนี่ยก็จะให้ทางผู้บริหารรวมทั้งตัวผมด้วยไปให้ความรู้กับน้องๆที่เป็นนักศึกษาเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการ และน้องๆเหล่านั้น ถ้ายังไม่มีอาชีพก็สามารถมาฝึกงานต่อไปที่ JC Shop ของเราได้ต่อไป รวมถึงเมื่อเขาได้ค้นพบว่าระบบแฟรนไชส์ของเราเนี่ยมันทำงานยังไง แล้ววันหนึ่งเขากลับบ้านไป ที่อีสานที่ภาคเหนือหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่ แล้วเขารู้สึกว่าอยากทำธุรกิจออนไลน์เขาก็สามารถเอาสินค้ามาฝากขายกับ JNC แล้วก็ระบบไปเปิดที่บ้านได้ เรื่องนี้แหละก็จะทำให้ท่านเนี่ยสามารถไปขยายงานได้ง่ายยิ่งขึ้น เพราะผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยทางราชการเนี่ยก็สนใจในเรื่องของรายได้พิเศษ หรือว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องของ Thailand 4.0 ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยตอบโจทย์ได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านไหนเป็นนักธุรกิจหรือว่าเป็นราชการ ท่านสามารถนำเรื่องราวแบบนี้เนี่ยนำไปสื่อสารเพื่อเปิดใจคนกลุ่มนี้ได้นะครับ อันนี้คือภาพของเครื่องมือของ JNC นะฮะ จะเห็นว่าเรามีช่องทางที่หลากหลายก็คือ Channel ภาษาอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออฟไลน์ ออฟไลน์ก็คือช่องทางที่ผู้บริโภคของเราเดินเข้ามาเพื่อซื้อสินค้าจับต้องได้จริง ในรูปแบบของ JC Shop ซึ่งเรามี 47 สาขาทั่วประเทศในทุกภูมิภาคของประเทศไทย หรือว่าแฟรนไชส์ไทยมาร์ทเนี่ย ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ที่ 85 สาขาทั่วประเทศไทยนะฮะ อีก 15 สาขาเราก็จะฉลอง 100 สาขาทั่วประเทศไทยในเร็วๆนี้นะครับ ช่องทางออฟไลน์อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ JC Mall ก็คือเป็นห้างขายตรงสะดวกซื้อที่แรกแล้วก็ที่เดียวในโลกที่เปิดโอกาสให้คนเนี่ยเข้ามาซื้อสินค้าแล้วสมัครสมาชิกและสะสมคะแนนเปลี่ยนรายจ่ายเป็นรายรับด้วยสินค้าที่ 30,000 กว่ารายการเลยทีเดียว รวมถึงเปิดโอกาสให้คนเนี่ยเอาสินค้าเข้ามาฝากขายเป็นซัพพลายเออร์ consignment ก็ยังได้นะครับ ช่องทางออนไลน์ของเรามีอะไร มี e-wallet ซึ่งตอนนี้เรามีจำนวนผู้ใช้เนี่ย 2,800 คน ทั่วประเทศไทย นะ แล้วก็เป็นบริษัทเดียวที่ เป็นบริษัทเดียวและบริษัทแรกที่มีการเชื่อมต่อกับธนาคารโดยตรง ก็คือไม่จำเป็นต้องให้ ผู้ใช้เนี่ยโอนเงินเข้าบริษัท แต่ว่ามีการลิงก์ จำนวนเงินเนี่ยผ่านระบบ iBanking โดยตรงนะครับ แล้วก็มีระบบปลอดภัยก็คือ 512 SSL นะฮะ ซึ่งเป็นระบบปลอดภัยที่เสถียรที่สุดในประเทศไทยแล้วตอนนี้ของขายตรง รวมถึงมีช่องทางนะครับ JCTV ก็คือการเป็นสื่อของเรานั่นเองนะฮะ ล่าสุดนี้เองฮะ จริงๆต้องบอกว่าล่าสุดมากเพราะว่า 2 วันที่แล้วเองนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ คนให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะฮะ ผมก็เลยเอารูปมา ประชาสัมพันธ์นะครับ หลายท่านเนี่ย เปิดแฟรนไชส์นะครับ รวมถึงไป เปิดใจคนที่เป็นร้านโชห่วย หรือแม้กระทั่งยี่ปัวซาปัวในหลากหลายพื้นที่ แล้วก็อยากได้ราคาที่เป็นเรียกว่าขายส่งนะครับ รวมถึงหลายท่านสั่งสินค้าจำนวนเยอะมากๆเลย บางทีสั่งน้ำตาลแบบ 500 ถุงอย่างเงี้ยครับ เยอะไหมฮะ เยอะมากนะครับ เราก็เลย พูดคุยกับคู่ค้าของเรานะครับ ในการที่จะมา sharing resource ก็คือร่วมทรัพยากรร่วมกัน เพราะวันนี้เนี่ย JNC เนี่ยถามว่าเรามีเรื่องของตลาดของเราอยู่แล้วก็คือคนนะฮะ แต่คู่ค้าเราเนี่ยเป็นเรื่องของสินค้า เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยท่าน ในอนาคตท่านจะสามารถ key e-wallet แล้วไปรับของที่คู่ค้าของเราได้ แบบนี้เลย หรือว่าจะให้ทางคู่ค้าเราไปส่งที่บ้านของท่าน แล้วในระยะเวลาการจัดส่งสินค้าเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้น รวมถึงค่าสินค้าเนี่ยต่อไปเนี่ยเราก็จะทำให้ราคามันถูกลงด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราพัฒนาร่วมกับ คู่ค้าของเราอยู่นะฮะ อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฟสอีกเฟสหนึ่งซึ่ง อย่างที่ผมเรียนทุกท่านทราบว่าออฟไลน์ของเราเนี่ยเรามีช่องทาง JC Shop JC iMart Franchise แล้วก็ JC Mall นะครับ โดยที่ JC Mall ของเราเนี่ยได้ทราบไปแล้วที่หาดใหญ่นะครับ แล้วก็ที่ขอนแก่นซึ่งจะเปิดเร็วๆนี้ ผมคาดว่าภายในเดือนหน้าเนี่ยก็จะได้เห็นการเปิดตัวของ JC Mall ของอีสานของเราแล้วนะครับ รวมถึงที่พิษณุโลกด้วยนะฮะ อันนี้คือ JC Mall อีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งนอกจากที่จะเป็นห้างขายตรงสะดวกซื้อแล้วนั้น มันยังมีการที่มีเรื่องของ hotel ก็คือโรงแรมอยู่ด้านบนของมัน เพื่อทำให้ท่าน สามารถมาใช้บริการนอนพักที่นี่ได้ เพราะหลายท่านเนี่ยเดินทางไปเดินทางมาเนี่ยต้องหาที่พักถูกไหมฮะ จะดีไหมถ้าเราหาที่พักแล้วเราได้คะแนนกลับไปด้วยเป็น PV นะครับ อันนี้คือรูปแบบที่เรากำลังทำอยู่ แล้วก็ให้ทางสถาปนิกของเราเนี่ยออกแบบนะฮะ เพราะจริงๆออกแบบเสร็จแล้วครั้งแรกเนี่ยเป็นรูปแบบของห้างอย่างเดียว แต่ผมอยากให้มีรูปแบบอื่นเข้าไปด้วย เพื่อเสริมตลาดให้มันกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ชลบุรีเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะฮะ อย่างล่าสุดไปอีสานมา 4 วันเนี่ยนะฮะ ก็เห็นว่าก็เริ่มที่จะมีเรื่องของ AEC เข้ามาในประเทศไทย โดยเฉพาะอีสานเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ก็อย่างอุดรอุบลอย่างเงี้ยนะครับ เห็นมีโรงแรมค่อนข้างเยอะ ผมก็ เห็นว่า JNC ของเราก็มีที่อยู่ด้วย ก็อาจจะทำแบบนี้ที่อีสานต่อไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในเฟสแรกเนี่ยที่ชลบุรีเนี่ยเราก็จะทำไปก่อนสักประมาณ 20-30 ห้องลองเป็น prototype นะครับ แต่ถ้ามัน work นะฮะ เราก็จะทำแบบนี้เนี่ยไปตามที่อื่นๆด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นท่านไหนทำธุรกิจเดิมอยู่ เราก็อาจจะมีพื้นที่ให้ท่านสามารถเช่าพื้นที่ของ JNC แล้วก็ขายสินค้าหรือบริการร่วมกันได้ หรือว่าท่านมี car care ท่านมีร้านกาแฟหรือว่าร้านอาหารเนี่ยก็มาพูดคุยกันได้นะครับ อันนี้เรายินดีในการเป็น partner ร่วมกันนะครับ อันนี้คือรูปแบบของห้องประชุมนะครับที่โรงแรมของเราสวยไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ออกแบบจากห้องนี้แหละนะฮะก็จะเป็นห้องที่เรียกว่า วัยรุ่นก็นั่งแล้วไม่หลับ หรือว่าผู้ใหญ่นั่งแล้วก็รู้สึกว่ามันเงียบดีมันสุขุมดีอย่างเงี้ยเราก็พยายามทำให้หลายๆ gen เพราะตอนนี้ก็มีคนรุ่นใหม่เนี่ยที่เรียกว่าเข้ามาธุรกิจของ JNC เนี่ย ค่อนข้างเยอะอย่างเฉลี่ยแล้วเนี่ยท่านทราบไหมครับว่าแต่ละเดือนเนี่ยเรามีคนที่สมัครมาใหม่เนี่ยก็คือประมาณ 15,000 คนต่อเดือนนะครับสัดส่วนแล้วเนี่ยประมาณสัก 10% 20% ตอนนี้เป็น Gen B แล้ว Gen โทษนะฮะเป็น Gen Y Gen Y ก็ ก็เป็นวัยรุ่นนะครับอายุยังไม่ถึง 35 ก็เริ่มเข้ามาเยอะจากเรื่องของแฟรนไชส์ของเรา แล้วก็เรื่องของการใช้ระบบ e-wallet ของเรานะครับ นอกนั้นก็จะเป็น Gen B ก็คือ Baby Boomer นะครับ ก็ อายุมากขึ้นมาหน่อยนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยคอนเซปต์โรงแรมเนี่ยเรากำลังมองไปถึงขนาดว่าต่อไปใครอยากแต่งงานจัดงานรื่นเริง entertainment นะฮะก็สามารถมาติดต่อเราแล้วเราก็จะมีเป็นแพ็กเกจมีอาหารแล้วก็มีคะแนน PV กลับไปให้ท่านด้วยนะครับ ถามว่าเรื่องอันนี้เนี่ยมันดียังไงนะครับ มันจะทำให้ท่านในฐานะที่เป็น member หรือว่าเป็นหุ้นส่วนของ J&C เนี่ยมีสิทธิ์ในการเข้าถึงระบบของเรา ลองคิดง่ายๆครับ ปกติเนี่ยเมื่อก่อนนี้ถ้าเรา อยากที่จะจองโรงแรมเนี่ยเราต้องเดินไปที่เป็นออฟฟิศออฟฟิศหนึ่งแล้วบอกว่าอยากจองโรงแรม และให้เขาเนี่ยโทรประสานงานโรงแรมนั้นเพื่อให้เรา ได้ไปนอนในวันที่เรานัดไว้ พออีกยุคหนึ่งซึ่งประมาณ 10 ปีที่ผ่านมาก็จะมีเว็บไซต์ Agoda Agoda ที่คุ้นหูกันบ้างไหมฮะ Agoda ก็จะเป็นเว็บไซต์ในการที่มีโรงแรมเป็นหมื่นโรงแรมเลยอยู่บนเว็บไซต์ แล้วก็เปิดโอกาสให้คนเนี่ยเข้าไปเว็บไซต์นี้แล้วก็จองโรงแรมในราคาพิเศษเป็น gift voucher แต่วันนี้เอง JC Gift Wallet ที่เรากำลังทำเนี่ยเรากำลังเปิดโอกาสให้ท่านที่มีบ้านที่เป็นไทยมาแฟรนไชส์เนี่ยสามารถนะครับคีย์นะครับเหมือนเปรียบเสมือนท่านเนี่ยเป็นออฟฟิศแต่ว่าอยู่ที่บ้านของท่าน แล้วก็เข้าถึงข้อมูลโดยที่ท่านเนี่ยสามารถเป็นตัวแทนของเราในการรับจองโรงแรมแบบนี้ได้แล้วท่านได้คอมมิชชั่นในการรับจอง เพราะฉะนั้นท่านไม่ได้เป็นเจ้าของโรงแรม แต่ท่านเปรียบเสมือนเป็นหุ้นส่วนของโรงแรมครับ อันนี้ก็เป็นความตั้งใจของผมที่อยากที่จะทำตัวโรงแรมตรงนี้ขึ้นมานะฮะก็ คาดว่าถ้าเสร็จเป็นรูปแบบเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมีภาพค่อยๆออกไปนะฮะประมาณนี้เลยทีเดียว โอเคอ่ะดูภายในกันหน่อยเป็นไงฮะ พอไหวไหมฮะ หรือว่ามันยังหรูไม่พอครับ เอาเตียงใหญ่ขึ้นไปมากกว่านี้ไหมฮะ อันนี้เป็นต้นแบบที่ลองคิดอยู่นะครับ ก็จะมีทีวีมีทีวีให้นะฮะโอเค อันนี้เป็นช่องทางจัดจำหน่าย J&C นะครับ ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยถ่ายรูปนี้ไปนะครับ เพราะว่าจริงๆ อันนี้เป็น business model ที่ครอบคลุมของ J&C เลย แล้วก็ผมว่ามันน่าจะเข้าใจง่ายสุดละ เพราะเมื่อวานนี้ก็ ผมก็นอนค่อนข้างดึกเพื่อทำสไลด์แห่งนี้ อันนี้เลยนะครับ ช่องทางของ J&C เนี่ยมีด้วยกันหลักๆเนี่ย3ช่องนะครับ เป็นแบบนี้หนึ่งเนี่ยก็คือช่องทางเรียกว่าเป็น MLM MLM ภาษาอังกฤษก็คือ Multi Level Marketing ก็คือการสร้างเครือข่ายนะครับ แต่เราค้นพบว่าวันนี้เครือข่ายที่มันจะตอบสนองเนี่ยก็ต้องเป็นเครือข่ายที่เป็นสินค้าที่มันซื้อง่ายขายคล่อง เพราะปกติเนี่ยถ้าเราทำเครือข่ายแต่เราขายอาหารเสริมเนี่ยในเศรษฐกิจที่อาจจะ ของแพงคนมี purchasing power คือ รายได้เนี่ยน้อยลงแต่ว่ารายจ่ายเยอะเนี่ยเขาก็ต้องซื้ออาหารที่เป็นอาหารหลักก่อนก็คือปัจจัย4ใช่ไหมครับเราถึงเริ่มมีการที่จะทำเรื่อง modern trade ก็คือค้าปลีกค้าส่งเข้ามาทำให้ท่านเนี่ยสามารถไปเปิดใจคนได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ modern trade แล้วก็มีระบบของแฟรนไชส์ที่ทำให้ระบบของเราเนี่ย ไปต่อยอดกับท่านที่มีร้านโชห่วยเดิมอยู่แล้วทำให้ท่านที่มีลูกค้าอยู่แล้วเนี่ยสามารถมีลูกค้าฐานใหญ่ขึ้นจากการที่ใช้แบรนด์ JC ใส่เข้าไปที่บ้านของท่านรวมถึงระบบของท่านเรื่องสต็อกเนี่ยก็จะควบคุมง่ายขึ้นเพราะเราจะมีการส่งของรับของแล้วก็มีการที่ ดีลงานกับคู่ค้าที่ผมได้แจ้งทุกท่านทราบเพราะฉะนั้นระบบเนี่ยมันก็จะเสถียรแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ช่องทางสุดท้ายก็คือช่องทาง JCM Commerce นะครับซึ่ง JCM Commerce เนี่ยเรากำลังจะออกเวอร์ชันใหม่ด้วยนะฮะ M-Commerce ท่านไหนยังไม่มีนะครับวันนี้สามารถดาวน์โหลดได้เลยรวมถึงในช่วงบ่ายเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์ แล้วก็สอน JCM Commerce ให้ด้วยว่าใช้ยังไงนะฮะ วันนี้เองทุกท่านเนี่ยใช้ Facebook กันอยู่แล้วผมเชื่อแล้วพอตื่นนอนขึ้นมาเราเข้า Facebook เนี่ยเราจะเห็นปรากฏการณ์ที่มันเปลี่ยนไป จากที่ปกติเราจะเห็นคนโพสต์ข้อความเรียกว่า feed เป็น wall แต่วันนี้เป็นยุคของไลฟ์ไลฟ์ก็คือคนเลือกที่จะเซลฟี่ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอแทนที่จะพิมพ์จริงไหมฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราเห็นว่าเป็นเทรนด์ที่ค่อนข้างน่าสนใจเราถึงกำลังทำ JCM Commerce เวอร์ชันใหม่ซึ่งจะ launch อีกประมาณ 6 เดือนข้างหน้านะครับ JCM Commerce เวอร์ชันใหม่เนี่ยมันจะสามารถมีฟังก์ชันให้ท่านเนี่ยไลฟ์ผ่านแอป JC ได้ แล้วท่านสามารถขายสินค้าออนไลน์ผ่านทางแอปของเรานะครับโดยที่ JC เนี่ยเราจะหากลุ่มลูกค้าหรือว่าจะพยายามทำฟีเจอร์ เพื่อให้ไปอยู่บน Facebook หรือว่าอยู่ทางสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กเมื่อคนที่เข้ามาดูผ่าน channel นี้แล้วเห็นท่านขายของถ้าเขากดซื้อเราจะส่งสินค้าให้ถึงลูกค้าแล้วท่านได้รับค่าคอมมิชชั่นเลย โดยที่ท่านเนี่ยไม่ต้องขายแบบเจอลูกค้านะครับแต่เราจะพยายามให้ลูกค้าเจอท่านนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้หลายท่านอาจจะบอกว่า ฉันพูดไม่เก่งเลยฉันรู้จักคนน้อยมากนะครับ present ไม่เก่งแต่วันนี้เรากำลังสร้างเครื่องมือที่มันเรียกว่าเข้าถึงผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นแล้วก็ ก้าวสู่ความที่เป็นขายตรง Modern Trade ที่มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นท่านไหนมีลูกมีหลานขายของออนไลน์อยู่แล้วนะครับก็เอาเข้ามาขายใน M-Commerce เนี่ยก็แสดงว่าลูกหลานของท่านเนี่ยก็จะมีคน ที่เป็นฐานลูกค้าที่กว้างขึ้นจากฐาน JNC เนี่ยซึ่งเราช่วยเหลือให้เข้ามาช้อปปิ้งนะฮะ โอเค นะครับ อันนี้คือการพัฒนาช่องทางการซื้อสินค้านะฮะ ปกติในประเทศไทยเนี่ยจะมีด้วยกัน 3 ช่องทางนะครับ อันนี้เป็นความรู้เสริมให้นะครับ ก่อน ที่จะเจอกับทางเจ้าหน้าที่ต่อไปนะฮะ ปกติเนี่ยเราคุ้นเคยกับภาพนี้ฮะยี่ปัวซาปัว ร้านโชห่วยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของผู้ผลิตนะฮะ ในประเทศไทยก็มีใครบ้าง สหพัฒน์ ยูนิลิเวอร์ P&G นะครับ ส่งสินค้าให้ร้านโชห่วย ยี่ปัวซาปัว แล้วก็ส่งสินค้า ให้ต่อกับร้านที่เป็นเล็กๆต่อไปแบบนี้นะฮะ พอยุคพัฒนาขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะเป็นยุคที่เรียกว่า Modern Trade ก็คือร้านโชห่วยน้อยลง แต่ห้างเกิดขึ้นแทนที่เราเห็นที่ไหนบ้าง เซ็นทรัล แมคโคร บิ๊กซี ก็จะเป็นผู้ผลิต มีส่งสินค้าให้ BC กระจายสินค้าไปให้ห้างเหล่านี้นะครับ แล้วลูกค้าก็มาซื้อของ แสดงว่าช่องทางที่เป็น ช่องทางเก่าเนี่ย เริ่มตายหายไปแล้ว มันถูกแทนที่ด้วย Modern Trade ก็คือภาพนี้ถูกไหมฮะ ห้างกินหมดเลย เพราะนั้น พอห้างกินหมดเลยเนี่ย ตอนนี้ IT ก็เริ่มเข้ามีบทบาทในยุคที่ 3 นะครับ เรียกว่ายุคของ e-commerce นะฮะ แต่ตอนนี้ของเราก้าวสู่คำว่า m-commerce ก็คือ mobile platform ก็คือขายของบนออนไลน์ที่เป็นมือถือ เพราะนั้นจากผู้ผลิตปกติมีศูนย์กระจายสินค้าเนี่ยแล้วส่งไปที่ห้าง ยุคนี้ก็คือผู้ผลิตเนี่ย ไม่ต้องพึ่งพาคนกลางแล้ว แต่ผู้ผลิตเนี่ยส่งสินค้าไปให้ลูกค้าปลายทางเลย เหมือนกันฮะ เมื่อกี้ผมกำลังสื่อสารให้ท่านทราบว่า m-commerce ของเราเนี่ยกำลังทำเวอร์ชันไลฟ์นะครับ เพราะฉะนั้นผู้ผลิตเนี่ยคือท่านเอง ท่านไม่ต้องหาคนกลางแล้ว เราคือคนกลางที่หาลูกค้าให้ท่านด้วย ซึ่งเรื่องนี้ก็จะมีเรื่องของ third party ศูนย์กระจายสินค้าทั้งหมดเลยนะครับ แล้วท่านก็สามารถเอาร้านค้าไปเปิดได้แบบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นแสดงว่า J&C เนี่ยจริงๆเราทำทั้ง3 Channel แบบนี้ด้วยซ้ำนะครับ ถ้าท่านเป็น JCI Mart ท่านสามารถให้ผู้ผลิตก็คือเราหาผู้ผลิตมาให้ท่านนะครับ เราส่งสินค้าไปให้บ้านของท่านเลย ท่านก็ส่งไปให้เครือข่ายของท่านในชุมชนต่อ หรือว่าถ้าท่านเลือกในช่องทาง JC Mall นะครับ ท่านก็สามารถให้ลูกค้าของท่านหรือเครือข่ายของท่านเนี่ยเข้ามาซื้อสินค้า ที่ mall ของเราได้ เรียกว่าเป็นห้างของเรานะครับ หรือว่าเป็น m-commerce แบบนี้นะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายนะฮะ นี่ก็คือเป็นช่องทาง 3 ช่องทางที่ทำให้ผู้บริโภคเนี่ย เข้าถึงเราได้ง่ายยิ่งขึ้น โอเค ก็จะเป็นภาพสรุปนะครับ ตอนเช้าก็จะ overview ประมาณนี้นะครับ ส่วนตอนช่วงบ่ายเนี่ยก็จะเข้าฐานนะฮะ แล้วผมก็จะไปอยู่ตามแต่ละฐานด้วย รวมถึงวันนี้ก็จะมี เรียกว่าเป็นข่าวดีสำหรับท่านที่สนใจเปิดแฟรนไชส์เราก็จะมีผลตอบแทนพิเศษในการที่ท่านแนะนำคนไปเปิดแฟรนไชส์ด้วย รายละเอียดเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวมาติดตามตอนช่วงบ่าย สวัสดีครับ